ชาวราศีมีนฮะกับ โฟกัสเรื่องเด่นนะครับประจำสัปดาห์ 10-16 นะครับเดือนกุมภาพันธ์นี้นะฮะ เอาเรื่องแรกนะครับแต่ต้องบอกว่ามีเรื่องเลขสีมงคลแล้วก็วันมงคลนะครับรวมถึงฮวงจุ้ยโชคลาภนะครับก็อยู่ในคลิปนี้ด้วยนะฮะมาครับเรื่องแรกครับคือเรื่องของงานนะครับ กิจกรรมหน้าที่การงานครับวันนี้โหเป็นวันที่ ดาวเด่นๆเริ่มมานะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆงานของราศีมีนเนี่ย ดวงมันเด่นขึ้นนะ มันมีเรื่องของงานทำแล้วมีความคืบหน้าการเจรจาต่อรองสำเร็จการทำงานเชิงรุกได้เปรียบ มีคนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหา มีอะไรที่คิดทำหวังตั้งใจ ได้อย่างที่เราต้องการเรียกว่าตั้งแต่วันที่13ไปนะฮะ ดาวงานโคจรเดินหน้าละ อาจจะมีข่าวอะไรในช่วงสัปดาห์นี้นะครับว่าอนุมัตินะครับ หรือริเริ่มนะฮะหรือเริ่มต้นนะหรือว่า ตกลงนะหรือมีบทสรุปนะครับเนี่ยในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ มันจะมีความคืบหน้าในสิ่งที่ค้างคารอคอย มันจะมีวิธีนะครับจัดการกับปัญหาต่างๆได้ดีขึ้น ใครที่แบบมีเรื่องอึดอัดใจนะครับไม่สบายใจหรือวิตกกังวลสิ่งใดก็ตามนะครับมันจะมีตัวช่วยเข้ามานี่ว่าไปนะฮะจังหวะดาวมันดีในมุมของการแก้ปัญหาดีเรื่องของการเจรจาดีเรื่องการติดต่อการต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการทำงานเชิงรุกในทุกรูปแบบเด่นนะครับ ดาววาจาจริงๆมันเป็นช่วงที่เหมาะกับการทำในสิ่งที่ต้องการ เหมาะกับการจัดการเรื่องยากๆง่ายๆนะครับเห็นไหมช่วงนี้เราดาวหลายอย่างมันเดินหน้านะฮะ สิ่งสำคัญที่ต้องพบเจอคืออะไรไหมฮะคือเรื่องของ การที่มีคนระวังอย่างนะฮะ ผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดผิดวาจามีคน กล่าวหานี่ต้องระวังนะครับหรือมีคนเอาอะไรพูดในทางที่ไม่ดีนะฮะแปลว่า ช่วงนี้ต้องระวังคือปากคนนะครับตัวเนื้องานเนี่ยผมไม่ห่วงเลยว่าโอเคทำได้ดีทำได้สำเร็จของก้าวหน้ามีผู้ใหญ่เมตตา แต่บางทีเจอจุดสกัด ด้วยเรื่องเล็กๆนะฮะ คนพูดไม่เข้าหูเราไม่สบายใจขัดแข้งขัดขาขัดคอคุยกันแล้ว บางทีเข้าใจอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยนะฟังอย่างเข้าใจอย่างเนี่ยแปลว่าการสื่อสารต้องระวังนะเพราะว่าช่วงนี้ดาวพุธ โคจรอยู่ในตำแหน่งวินาศนะครับแล้วที่สำคัญในระยะนี้มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของการ ติดต่องานหรือเจรจาเรื่องสำคัญมัน จะมีคนไม่เข้าใจหรือเข้าใจไม่ตรงกันตัวนี้สำคัญนะครับโอเค จังหวะดาวต่อมาครับช่วงนี้เผื่อว่าเพื่อนๆนะฮะมีโอกาสอะไรใหม่ๆมาให้คว้าไว้ เผื่อว่าเพื่อนๆตั้งใจนะครับในเรื่องของการเงินนะฮะเผื่อว่าตั้งใจจะ หมุนเงินหาเงินคุยเรื่องเงิน ทำ เอกสารสัญญาต่างๆหรือว่าจะทำเรียกว่ากู้ยืมนะฮะโอเคก็มีโอกาสสำเร็จแต่ว่ามันจะมีอุปสรรคก่อนนะครับถ้าจะทำอะไรเกี่ยวข้องเงินทองนะครับจากนั้นการโฟกัสคือช่วงนี้ ระวังเรื่องการเงินนะครับ มีอะไรที่กลิ่นไม่ค่อยดี คือรายจ่ายฉับพลัน คือคุยแล้วบางทีเข้าใจไม่ตรงกันแล้วก็ เสียเงินแบบไม่อยากเสียนะฮะดาวการเงินของเราคือดาวอังคารโคจรในเรือนดาวพุธนะครับ มีดวงเกี่ยวกับการซ่อมบ้าน ซื้อของใช้ในบ้านของส่วนตัว แตกหักสูญหาย หรือว่าคนใกล้ตัวเนี่ยคืออะไรก็ตามเนาะ ที่เราต้องรับผิดชอบนะฮะสิ่งนั้นมันจะเสียรุ่นพังมันจะหายนะฮะ บางทีรับผิดชอบเรื่องบ้านโอเคเราก็ต้องเสียเงินต่างๆเกี่ยวกับห้องกับบ้านหรือว่าถ้ารับผิดชอบเกี่ยวกับชีวิตคนนะครับในครอบครัว เราก็อาจจะต้องใช้เงินหรือหมุนเงินเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะครับเป็นพิเศษ ดาวเกี่ยวกับเรื่องของ การทำงานเชิงรุกนะครับวันนี้เด่น ถือว่าตั้งใจ จะทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ อยากจะทำงานประจำอยากจะเคลียร์ปัญหาต่างๆนานาที่มันคาราคาซัง อยากจะจัดการเรื่องยากๆหรืออะไรก็ตามผมว่าช่วงนี้ดวงมันเด่นในเรื่องของ ภารกิจอื่นที่นอกเหนือจากงานหลักหรืองานประจำนะฮะหรือเรื่องของการช่วยเหลือใครนะฮะก็สำเร็จนะครับ มุมดาวต่อมานะฮะ ระยะนี้ครับเป็นระยะที่ มี โชคฟลุกนะฮะโชคจากผู้ใหญ่เมตตาว่าไปมันก็มีนะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะครับท่านอาจจะให้ เรียกว่างานหรือว่าโปรเจกต์หรือว่าให้การช่วยเหลือการสนับสนุนแปลว่าช่วงนี้ ดาวเกี่ยวกับผู้ใหญ่นะฮะ พอจะพึ่งพาอาศัยได้นะครับแต่ว่า บอกก่อนนิดนะฮะว่าช่วงนี้ มันมีการเข้าใจผิดกับเราหรืออิจฉาริษยากับเราจะต้องระวังเรื่องของคนรอบข้างบางทีหมั่นไส้หักหลังแทงข้างหลังด้วยนะครับแล้วก็ประการต่อมานะครับอันนี้ เรื่องที่โฟกัสนะฮะคือ ความรักนะฮะ ช่วงนี้ดาวความรักมันต้องแบบระวังทะเลาะ ระวังมีปัญหามีการเข้าใจผิดนะฮะ ชีวิตความรักมันระวังปัญหาจุกจิกร้อยแปดพันเก้าเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะฮะ แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็โอเคเดี๋ยวก็เคลียร์จบนะครับในเรื่องต่างๆเหล่านี้ แล้วก็แต่ว่าเรื่องความรักเตือนนะฮะช่วงนี้อย่าใช้อารมณ์นะครับ มันจะมีเหตุให้ทะเลาะกันง่ายๆมีเหตุให้หงุดหงิดแล้วก็ไม่สบายใจง่ายๆนะครับแล้วก็ มีดวงจะเรียกว่า คนที่เป็นไม่ถูกชะตากับเรานะฮะบางคนก็ตามตำราเขาเรียกศัตรูแต่ผมมองว่าบางทีอาจจะ เราอาจจะไม่ได้มองเขาเป็นศัตรูนะฮะเราอาจจะมองเขาว่าเป็นคนที่ทำให้เราเหนื่อยใจเฉยๆนะฮะไม่ถึงขั้นเป็นศัตรู ใครก็ตามที่แบบไม่ค่อยจะ happy กับเราหรือเราไม่ค่อยจะ happy กับเขานะฮะเนี่ยบางทีเขาจะสร้างปัญหาจุกจิกเล็กน้อยครับแต่ไม่ต้องกลัวครับต่อมาอย่างครับระยะนี้ ถ้าต้องโฟกัสนะครับ พยายาม รัดกุมรอบคอบในการส่งงาน เพราะว่ามีดวงหลุดหลงลืมเล็กน้อยอย่างที่บอกนะฮะฉะนั้นเราจะส่งงานเราจะคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าทำการบ้านก่อนหรือตรวจตาของที่จะต้องเอามาใช้ก่อนนะครับ แล้วก็ดวงโชคฟลุกมีแต่โชคฟลุกไม่ต้องโฟกัสเนาะ เดี๋ยวมีเรื่องดีๆหรือได้อะไรบางอย่างที่ทำให้เราใจฟูอยู่แล้วนะครับก็โอเคครับช่วงนี้ดูแลร่างกายนะฮะช่วงนี้ปัญหา สุขภาพร่างกายก็ระวังโรคประจำตัวนิดนึงแล้วกันนะครับรวมถึงคนใกล้ตัวป่วยครับไม่สบายโอเคครับ ก็จบครับขอบคุณที่ตามเนาะท่านที่ฟังคืนก็นอนหลับฝันดีมีความสุขแล้วก็สัปดาห์นี้ขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีในชีวิตหลายๆเรื่องครับรวมถึงเดี๋ยวลืมนะครับเลขสีมงคลอ่ะอวยพรละเอาเลขสีมงคลไงฮะเลขครับเลข0 9 1 8เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข5แล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับมีสีขาวนะครับมีสีแดงนะฮะมีสีเขียวแล้วก็มีสีม่วงส่วนสีที่เลี่ยงคือสีส้ม วันที่ดีครับมีวันจันทร์วัน พุธนะฮะแล้วก็วันเสาร์ที่ติดขัดคือวันศุกร์ครับฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้เคลียร์คลีนห้องครัวฮะให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตา เท่าที่ทำได้ให้มากที่สุดนะครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ